ลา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 
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
rename อันนี้เป็นหนึ่งเนาะ เอา เออ rename อันนี้เป็นสอง
ศัตรูไปด้วยกัน
โทโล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  จะไปเผลอกดหยุด เอ บี เอส ซะแล้ว เฮ้ย เขาคือเล่น เมียเท่าคักแท้ มันแท้เอาเจ้าคือมันแท้เอา ลัมโบ ลัมโบอยู่กลางเลยวะ โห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  ช่วยดูเมียกูด้วย โอ้บ่ถึงว่ะ โอ้เกือบได้ เกือบได้เฟิร์สบัตแล้วฮะหลายตัวแล้วเมื่อกี้ ดักแมงหลดบ่เหรอ เอาแม่เอาแม่ กูว่าแล้วเสร็จกูวะ เอาแม่เอาแม่ได้อีกด้วยนะ ได้อีกด้วยลัมโบลัมโบไปใส่เอาอุ้ยแลนยังไว <laughs> หมอ ป่าไปยังไวเลยป่า โอ้โหป่าโคตรเร็วอะครับ จะเรียกว่าโคตรเร็วหรือโคตรเร็วดีเรียกวิ่งโคตรเร็วเลย ถอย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  โอ้ โมเมนเอ็มไม่เหลียวบ่เหรอ นี่ได้ขาเค้นด้วย ที่รักที่รักเดินไปชะแวบดูไอ้นั่นให้หน่อยนะมังกรอ่ะ นั่นนั่นนั่นว่าแล้ววะว่าแล้ววะสู้นี่ แน่ ไล่กาดแท้ ตายอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาย่ำใดโลมสิหุบวะนี่จิบหาย โลป้อมนี่ไหม มาแล้วเว้ยเขามาครบเซตแล้วเว้ย <laughs> ปลา ปลาวิวหกอยู่แต่บ้านขาอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บอกเลยทั้งนั้นนะ
กำลังถูกส่ง
ทั้งนั้นกำลังแบบว่าโอ้โห สู้เฮ็ดหยังกันนี่สู้ละจมให้กันละอีหลี ย่างแบบปวนเปลี่ยนแหน่หน่อยนะ กล่องใส่ได้บ่ฮะกล่องใส่บ่ได้ตัวนี้ โอ้บ่ได้เสนอหน้าเลยว่ะ เอ็ม วี พี ทั้งสองเกมแล้วมื้อนี้ ไทบ้านเลยสิบ่ฮู้ผู้ใด เอ็ม วี พี เฮ้ยปลาอยู่ว่ะ เอาปลาคือเดี่ยวกลับไว้แท้ อิหยังวะ ปลาโคตรใจซัวมาสิฮอดแล้วเนาะบางทีเนาะเดี่ยวกลับยังไวเลยวะ สวย <laughs> เก็บทุกเม็ดครับผม อ๋อ เอาบ่ปลาจะเอาบ่เอา เอาบ่เอา โอ้ย ปลาบ่ใจเว้ย เงินหลาย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ปลามุนเบิดอะแถวเนี้ย
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
โอ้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 เมียกูสิตายวะเนี่ย เฮ้ยเมียตายอีหลีอ่ะ แง่อยู่ เรียนไปบ่ทันว่ะ มึงหลงทิศติหำมึงหลงทิศติหำมึงหลงทิศบ่หำมึงหลงทิศบ่หำ โอ้ยกดผิดทางชิบหาย ว่าสันได้กินมึงแล้วเมื่อกี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated.
มาช้าแต่ก็มานะ แสงศักดิ์สิทธิ์อหย่าง เจ็บจุงเบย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  จะสางป้อมที่รักละ ที่รักสู้มันได้ไหมลัมโบ
ช่วยดูโจมตีบอลดราก้อน
โจมตีอมิเซลดากอน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เห็นอย่างของมึงเห็นอย่างของมึงเพิ่มเลือดวะมึงมีเพิ่มเลือดวะหึ มึงมีเพิ่มเลือดบ่มึงได้อามิเซลดากอนกูบ่ หืม ความกูแตกเลยไอ้เหี้ย ที่รักระวังโดนหลอก โอ้แครี่ตาย ลืมเบิ่งมัน โอ้โทษทีว่ะ ลืมดูว่ะพวก กูลืมดูมึงว่ะพวก โอ้จะตีกูแห้งหลายกูเจ็บ อุ้ยอีหยังวะ วืด แตกเบิดและบ่ป้อมโอ้เหลือ มันแตกเบิดละ เดี๋ยวเคลียร์คลิปเล่นบนขึ้นไปวะ
ทำไมวะ
เขาสู้มันไม่ได้มันหนีเร็ว สู้มันได้อยู่แหละแต่มันหนีเร็วป่าคักๆเนาะ ไปสู้มันได้เลย โอ้ยคลิปตัวเดียวเจอตีนั่งอันนี้ไป เรียบร้อยเนาะ คือแพ้วพ้าวเถอะมึงอะ หึ มึงคือแพ้วพ้าวเถอะหำ ป้าบอกเวียนนี่สางเขาอย่างเดียวเลยวะ เวียนแครีเนี่ย แม่งเขาบ่ได้ด้วยนะปัญหา
มีกับผัวกู
เลือดสีเบิดแล้ววะกลับดีกว่า อยู่บ่ได้แล้ววะ อุ้ย โอ้โหเฉียดคางหูไปนิดนึง ธนูหมอนี่มันคือยิ่งไก่เถอะวะ เฮ้ยพี่ พี่นั่นเขาจะหลอยป้อมเราอ่ะ พี่ป่าเขาจะหลอยป้อมเราอ่ะทุกคน ไปไซโดนนี่สิไปไซโดนนี่ แพ้วพ้าวปานใดก็สู้ทีมกูบ่ได้ดอกจังหวะนี้บอกเลย
ตอนนี้ที่สอง
ใคร
ดาวิล
ลาเวลได้ปะ ข้อที่สาม ตานี้รู้สึกว่าเล่นไม่สุดมันเป็นแบบยังไงไม่รู้อะ รู้สึกว่ายังอ่อนอยู่เมื่อกี้ ว่าลาเวลกดไลค์เด้อธรรมดาบ่ <coughs> อู้ที่รักทำไมคนกดไลค์